โอ้โห วันที่4ที่ญี่ปุ่นนะทุกคนวันนี้เราออกกันมา2คนเพราะว่าน้องๆทั้ง4คนเนี่ยเขาไปสวนสัตว์กันวันนี้นะจริงๆ plan วันนี้ต้องไปสวนสัตว์อาซาฮิคาวะกันแต่ว่าลิกับพี่ต่อยไม่ไหวเมื่อคืนนอนตี 2แล้วแฮงมากนั่งทำงานอยู่ไงก็เลยอ่ะสละทริป ตอนช่วงไปสวนสัตว์นะคะแล้วก็เดี๋ยวจะไปเจอน้องๆกันที่โอตารุนะคะเดี๋ยวเราต้องเดินทางกันเองนะวันนี้พี่ต่อยคุณดูทางเป็นใช่ไหมรถไฟอ่ะ ยังไม่ได้กินข้าวเช้าเลยอ่ะ ตื่นมานี่คือบ่ายโมงกว่าแล้ว
ต้องไป ซัปโปโรใช่ไหม
ใช่ไปโอตารุอ่ะ ตอนนี้เรากำลังเดินไปสถานีรถไฟนะคะ นี่บรรยากาศ
วันนี้อากาศประมาณ-4 -6 ประมาณเนี้ย
-4 -5 -6 เนาะแล้วแต่ ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่สถานีซัปโปโรนะเดี๋ยวจะต้องไปขึ้น JR
ซัปโปโร subway
ซัปโปโร subway
จะไปซัปโปโร JR Line
เรามาดูกันว่าเราจะไปกันได้ไหมสองคนเนี่ย search หาตาม map เองเดี๋ยวเราจะทานข้าวเช้ากันที่นี่นะคะ อาหารอิตาเลียน ที่นี่เขาจะมีเป็นเซตแบบนี้เลย เซต A เซต B เซต C ก็จะมีราคาแตกต่างกันใช่ไหมคะแล้วก็จะมีแบบนี้ จะสั่งแยกก็ได้เมื่อกี้ลิกับพี่ต่อยสั่งอันนี้ไป850 เยน ตอนนี้เราออกจากสถานีโอตารุมินามิแล้วนะ
มินามิโอตารุ
ตอนนี้เราออกจากสถานีมินามิโอตารุแล้วนะ
แดงละ
เดี๋ยวจะ ไป คลองโอตารุกันนะคะ นี่ใช้ Google Map ในการนำทาง ตามนี้เลยใช้เวลาเดิน17 นาทีนะนี่เราเดินมาถูกไหมพี่ต่อยเราไม่ได้วนใช่
ไม่รู้
หิมะตกแล้ว นี้เรามาถึงหน้านาฬิกานี้แล้วนะคะนาฬิกาไอน้ำพ่นไอน้ำนะเขาจะพ่นทุกๆกี่นาทีไม่รู้ทุกคนลืมไปแล้วอะรอบที่แล้วที่มากับแบรนด์แล้วก็ลืมไปแล้ว อันนี้ราคาสูงมาก 5,940,000 เยนนะคะเพื่อนๆลองคูณกันดูนะว่า ตีเป็นเงินไทยเท่าไหร่6:20ร้านแถวนี้เขาเริ่มปิดกันแล้วนะ
ใช่
ถ้าใครจะมาแถวนี้ถ้าอยากมาเดินชิลๆแนะนำว่าให้มาช่วงประมาณเช้าๆบ่ายๆจะดีกว่าเพราะว่าลิเคยมาแล้วร้านเขาจะเปิดครบทุกร้านเลยแต่เนี่ยเรามากันเนี่ยเย็นแล้วร้านหลายๆร้านเขาก็เริ่มจะปิดกันแล้วนะคะ ตอนนี้หาของกินอยู่ ยังไม่ได้กินข้าว ก่อนที่จะไปคลองนะคะเดี๋ยวเราจะแวะร้านนี้ก่อน นะนี่แวะร้านนี้
น้ำมูล
น่ากิน
น้ำหัวม่วงไหล
นะน่ากินเอาแต่จะกินอันนี้อันนี้น่ากิน
เดี๋ยวว่าจะกินอันนี้
อร่อยอะ เรามาทานข้าวร้านนี้นะอีซูย่า นี่มีด้งด้วย แล้วก็มีซาซิมิเดี๋ยวลองดู มาแล้วนะคะที่เราสั่งน่ากินมากเลย อ่ะเดี๋ยวให้พี่ต่อยลองชิม
เอาทูน่าก่อนเลย เขาหั่นไม่ได้เหมือนทางบ้านเราหั่นนะ คนมาเต็มเลยตอนนี้ ไม่รู้ว่าวาซาบิมันจะขึ้นหรือเปล่านะ กลัวมันขึ้นหรอ ลองก่อนแล้วกัน
อร่อยปะ หน้าตายิ้มอย่างนี้และพิมพ์อย่างนี้นี่ไม่ต้องพูดเลยนะพี่ต่อย รสชาติเป็นไง
ดีดี อันนี้น่าจะหอยเชลล์ป่ะ
ไม่ใช่
ไม่ใช่
ไม่รู้เหมือนกัน
อืม นุ่มอ่ะ นุ่มมาก ลำบากนิดนึง คือน้ำลายทำไม
หิวแล้วไง อยากกิน
นี่น่าจะอุนิ
นี่คืออูนิ
ที่เบาๆมันแปลก
<laughs> ไม่ต้องหลับตานะพี่ เป็นไงบ้าง
ๆดี ไป
กินแต่เปล่าๆได้ปะ อร่อยอ่ะมันละลายในปากเลยอ่ะ รสชาติเหมือนไอ้นี่เลยอ่ะมะม่วงสุกเลยอ่ะ
มะม่วงสุกไปเลย
เดี๋ยวลองกินกับ วาซาบิ วิถ้าเกิดกินกับข้าวคงจะฟินนะเนี่ย
เดี๋ยวสั่งดงอีกก็ได้ถ้าคนจะกิน
อร่อยอ่ะพี่ต่อยละลายในปากเลยอ่ะ ลองกินนี่บ้าง แต่ว่าวาซาบิไม่ค่อยขึ้นน่ะ
ก็ใช่
หรือว่ามันเป็นวาซาบิแท้
อาจเป็นไปได้ เป็นไง
อืม นุ่มไม่คาว
ใช่ป่ะ
อืม ทูน่าเขาหวานนะพี่ต่อยอร่อยอ่ะ อร่อย ไม่คาวเลย สั่งด้งมาเพิ่มนะคะ กินคนละชุดนะ จะบอกว่าน่ากินมาก นี่เดี๋ยวซูมไปใกล้ๆเฮ้ยฉ่ำมากเลย น่ากิน แต่เลือกแซลมอนเหรอ อันนี้อะไรอ่ะ อันนี้คืออะไรอ่ะ
ใช่ ไข่มั้ง
อ๋อ
อืม
อร่อยไหม
อร่อย
ทานข้าวกันเสร็จแล้วนะคะกำลังจะเดินไปที่คลองโอตารุนะ หนาวมาก ตอนนี้ประมาณ-6 องศา ปากสั่น คลองโอตารุอยู่ทางนี้ ซ้ายมือเรา เขียวพอดีนี่หว่า
มันเขียวอยู่ไงเขา
แต่ทำไมเขาถึงรีบเลี้ยวกันอะงง
ไม่รู้ บางคนก็ไม่ได้
นี่ไง ตอนนี้คือเวลา 2 ทุ่มแล้วนะ แต่คนยังเยอะอยู่เลยอะ น่ารัก ว่าไง
เธอทำนะ
ว่าไงลูก น้องน่ารักอะ
ตื่นคน
คาวาอิ
ดูเจ๊
คาวาอิ
ง่าย
น่ารักจังเลยอะ ถึงคลองโอตารุแล้วทุกคน นี่เลย สวยอะเฮ้ยตอนคืนก็สวยนะ เขาเคยมาตอนที่ตอนบ่าย เฮ้ย เป็นน้ำแข็งหมดเลยนะ เป็นไงพี่ต่อย มาคลองโอตารุ
ก็หนาว หนาวเย็น
เนี่ยหนาวหนาวเขาดูคลองดิเป็นน้ำแข็งแล้ว
เออ
เป็นน้ำแข็งหมดเลย
ก็สวยดี ก็เดี๋ยวบ้านเราก็มีเหมือนกัน คลองแสนแสบ
<laughs> ไปถ่ายไหม
มีเรือวิ่งด้วย เราน่าทำเป็นแหล่งท่องเที่ยวได้นะแบบ
<laughs>
ที่นี่เอ้ยคลองมีประวัติอะไรของเราก็คลองแสนแสบคลองที่ น้ำดำแต่ว่าก็มีเรือวิ่งอะไรเงี้ย สร้าง story ไง ต้องมาที่นี่ต้องมานั่งเรือที่คลองแสนแสบเงี้ยตื่นเต้นอะไรเงี้ย นะที่เราควรจะทำ
เราก็มาถึงแลนด์มาร์คแล้วนะคะ ก็มาถึงคลองโอตารุแล้วนะ เดี๋ยวเราจะเดินทางกลับโรงแรมแล้วเพราะว่าตอนนี้ก็ ดึกแล้วนะทุกคน สองทุ่มครึ่งแล้ว ใช้เวลาเดินทางถึงโรงแรมก็น่าถึงประมาณ 3 ทุ่มกว่ากับ 4 ทุ่มนะคะ
มาแค่นี้แหละมาถ่ายรูป
น้อง มาแค่นี้ พวกน้องๆอ่ะยังเพิ่งได้ทานข้าวกันนะ <laughs> น่าจะต้องกลับก่อนน้องๆเขา
เออเราไม่รอแล้วเราไปกันก่อน
ไปละทุกคน บ๊ายบาย ก็เดี๋ยวไว้เจอกันนะ วันพรุ่งนี้ละกันค่ะ เดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะพาไปไหนเนี่ย
เออ
ปากขยับไม่ค่อยได้แล้วเพราะว่า ปากสั่นแล้ว ไปแล้ว
เดี๋ยวไปเจอกันพรุ่งนี้
บ๊ายบาย
อะไร
วันนี้เป็นเช้าของวันที่เท่าไหร่แล้ว วันที่5เนาะ ใช่ปะ5ปะ9 10 11 12 13วันที่5แล้ว วันนี้วันที่5แล้วที่เราอยู่ญี่ปุ่น วันนี้จะไปไหนลง
ไม่รู้ไปไหนลงแต่รู้ว่าเปลี่ยนโรงแรมอ่ะ
<laughs> เปลี่ยนโรงแรมที่4แล้ว
เดี๋ยวไปดูแล้วกันโรงแรมที่สี่เป็นไง
โอเค
ไปดูเดี๋ยวไปดูโรงแรมที่สี่อ่ะ
ตอนนี้เราก็อยู่บนรถไฟ JR แล้วนะ วันนี้เดี๋ยวเราจะนั่งไปลง โนโบริบุสึ หรือเปล่าไม่รู้ นั่ง1ชั่วโมงนะคะ พี่ต่อยทำเป็นหลัก วันนี้เราเสื้อคู่ เย้ เสื้อคู่ลุง ทำมาเป็นลองเป็นหลับ โอ้ย นุ่มๆ
เดี๋ยวไปน้ำพุ ชื่ออะไรไม่รู้อะแต่ไปน้ำพุร้อนอ่ะ
เราจะไปหุบเขานรกกัน
เออนั่นแหละแถวนั้นแหละ
ตอนนี้เรากำลังรอขึ้นรถบัสนะคะ นี่อันนี้คือ
ใช้เวลาเดินทาง15
บัส ใช้เวลาเดินทาง 15 นาที
ใช่
340 เยนนะที่จะไปนี่รถบัสคันนี้
น่าจะราวๆนั่นแหละ
เราถึงโนโบริเบสึออนเซ็นแล้วนี่เมื่อกี้นั่งรถบัสคันนี้มา <laughs> ลงหลุมลงหลุม ไปเดี๋ยวเราจะเดินไปเรื่อยๆ บรรยากาศก็จะเป็นแบบนี้เลย ตอนนี้เราก็มารอขึ้นรถไฟชินคันเซ็นนะคะ จะเดินทางอีก4ชั่วโมงนะ เพื่อจะไปที่ที่พัก
แล้วก็ออก
ไปเลย
เอาไปก่อน
เขาจะมีที่ให้เก็บตรงนี้นะคะ นี่นะ นอนในรถไฟชินคันเซ็นนะคะ กว้างมากทุกคน ตอนนี้เรามาถึงโตเกียวกันแล้วนะคะ เดี๋ยวจะไปเปลี่ยนสถานีแล้วก็เดินไปที่พักเลย นี่นะคะ คืนนี้เป็นคืนที่ 4 ของเรานะ เราจะพักกันที่นี่ โรงแรมนี้นะคะ Hotel My Stay นี่ต้องอย่างนี้รวดเร็ว
บัตรคืออะไรบัตรแตกเขาเรียกบัตรอะไร
บัตรแตะพูดผิด เดี๋ยวไปหาอะไรกิน นี่ยังเข้ามานะ ก็จะมีตู้เย็นเล็กด้วยนะคะ
อันนี้คืนเท่าไหร่เนี่ย
มีโซนทำ คืนละประมาณ1,000 กว่ามั้ง 1,800 หรือเปล่าไม่แน่ใจ
ใช่เหรอถูกจัง
เดี๋ยวต้องไปดูในใบ แล้วก็นี่คือเตียง แต่เขาว่าห้องนี้เล็กกว่าห้องนั้นที่เราพักนะ ความรู้สึก อันนี้เล็กกว่า อันนั้นมันจะมีความกว้างกว่าตรงนี้ แต่ก็โอเคสำหรับการนอนคืนนึงอ่ะ อยู่กัน2คน
มีเซฟ
เนี่ยโอเคเลย
เซฟ
มีตู้เซฟ มีทีวีให้ แล้วก็เข้ามาก็จะมีชุดให้เรานะคะ 2 ชุด นี่ให้เราเปลี่ยนใส่ แล้วก็สามารถปรับไฟเลยพี่ต่อเนาะ ปรับไฟในห้อง อ่ะ เรามาดูห้องน้ำกันดีกว่า ห้องน้ำเขาจะเปิดออกนะ นี่เข้ามาก็จะมีแยกโซนไว้เลย แบบนี้ ห้องน้ำสะอาดมากเลยทุกคน โอเคเลยห้องน้ำ ตอนนี้เราแต่งตัวกันสบายมากๆแล้ว เพราะว่า 6 องศาชิลๆละ ใส่อัลต้าฮีเทคก็เดินในโตเกียวได้ เนี่ย ดูแต่ละคนนะคะ ปลดชุดกันหมดแล้ว เพราะไม่ไหวแล้วร้อนตอนนะ
เรื่อง ผมเหมือนบ้านเกิดละ ที่เดินมาแม่งเหงื่อแตกซก
เมื่อกี้เดินมาเหงื่อแตก เดี๋ยวออกไปหาอะไรกินกัน ตอนนี้เป็นเวลาจะ5 ทุ่มแล้ว
มันเป็น อันนี้เหมือน
นะ เป็นร้านที่เปิด 24 ชั่วโมง ข้าวหน้าเนื้อ โอ้หอม เฮ้ย เหมือนแกงกะหรี่เลยอะ
เออมันเกาหลีด้วย
กินเหมือนแกงกะหรี่เลย พี่ต่อยเป็นไงบ้าง
ฮะ
รสชาติกินยัง
เออดีมากเลยตอนนี้ยังไม่ทันปากเลย
กินกินกิน
ดีใจ
หมดภายใน 5 นาทีนะ หิวกันมาก ดูสิ ดูพี่ต่อย
หิวโหอะไร
เรายังอยู่ที่ญี่ปุ่นกันนะคะ วันนี้ก็เป็นวันที่ 6 แล้วที่เราอยู่ที่ญี่ปุ่นนะ ก็เช็คเอาท์จากโรงแรมเมื่อคืนแล้ว แล้วตอนนี้เราก็มานั่งทานข้าวกัน เป็นร้านข้าวที่นั่งทานเมื่อคืนนะ ข้าวแกงกะหรี่นะ ที่เปิด 24 ชั่วโมง อันนี้นะ มันมีข้าวหน้าเนื้อด้วย แล้วก็ข้าวแกงกะหรี่ตอนนี้เราอยู่ที่สถานีชินจูกุนะคะ แล้วจะมาขึ้นรถไฟนะ ก็มาไม่ทันเวลานะ ตอนนี้ 9:30 เราคือรถไฟไปแล้วเมื่อกี้ <laughs> ต้องรอนี่ ต้องรอเที่ยว 10:30 นะคะ ซึ่งก็ต้องรออีก1 ชั่วโมงนะ ไม่ทันจะได้ ตอนนี้เป็นเวลา 10 โมงนะคะ เราก็มาต่อคิวรอกินในนี่ ชาไข่มุกทุกคน นี่ร้านนี้นะ ราคาตามนี้เลย ประมาณแก้วละ100 กว่าบาทนะ เนี่ยเราเข้าแถวเป็นคิวแรกเลย ตรงนี้นะจ๊ะ ร้านยังไม่เปิด ไปแล้ว อุ๊ย นี่ชาไข่มุก โอเค น้องพลอยเอาใหม่500
500 โอเค มาเดี๋ยวไม่ให้พี่500
โอเค อ๋อแท็กโอเค
อ๋อแท็กด้วยพี่แท็กด้วย
1620คิว เย้ ตอนนี้เราอยู่บนรถไฟแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเดินทางไปที่พักของเรานะ อยู่แถวๆฟูจิ เราต้องนั่งไปอีก เกือบชั่วโมงมั้งไม่แน่ใจ ตอนนี้ให้น้องพลอยซื้อตั๋วอยู่
นี่ไง
นี่ไงโผล่มานิดนึง ซูมไม่ได้จ้า มาถึงแล้ว นี่เห็นฟูจิอยู่ด้านข้างนี่ด้านหลัง เมื่อกี้เราฝากกระเป๋ามาตรงนี้นะคะ อยู่ใกล้กับสถานีเลยนะ ก็ฝากไว้ก่อนเพราะว่าเราต้องไปเดินเที่ยวก่อน ถ้าเกิดว่าจะให้เราแบกกระเป๋าไปด้วยก็ยังอยู่แล้ว เพราะว่าโรงแรมเขาให้เช็คอินตอนบ่าย 3แต่ว่า ตอนนี้เนี่ยคือยังเพิ่งบ่ายโมงอยู่เลยนะคะ ก็เลยฝากกระเป๋าไว้ก่อน แล้วออฟฟิศเขาปิด5 โมงเย็นนะ เดี๋ยวเราต้องมาก่อน5 โมงนะคะ มาเอากระเป๋าไปแล้วก็ขึ้นรถบัสของทางบริษัทเขาไปนะคะ เขาก็มีบริการไปส่งที่โรงแรมเลย แต่ว่าเราต้องไปกับเขาด้วย นะ ก็ถ้าเกิดใครอยากจะมาเที่ยวแถวฟูจิก็ลองดูมันอยู่ใกล้สถานีเลยเนี่ยอ่ะทุกคนเดี๋ยวเราจะเช่าจักรยานกันนะคะจะราคาก็คือตามนี้เลย3 ชั่วโมง 1,000 เยน electric ก็มีนะคุณ electric 3 ชั่วโมง 3,000
วัน1,500
โรงแรมที่ 4 ที่เราพักกันนะคะฟูจิซากุระอินนะ เอ้ยที่ 5 แล้วดิ อันนี้โรงแรมที่ 5 แล้วแหละ ทุกคน ถึง reception แล้ว ขอพาสปอร์ตหน่อย 314 315 316 ดูขาพี่ต่อยเมื่อกี้ไปขับจักรยานมา รอบทะเลสาบเลย
เราช่อง3 4
314 เข้ามา ไหนดูสิห้อง โอ้โอเคเลยอะ ก็ทรงคล้ายๆกันหมดเลยเนาะที่เราไปพักอะ
ที่นี่ดีหมายถึงว่า
เข้ามานะคะ ตรงประตูตรงนี้จะเป็นที่วางรองเท้านะ แล้วก็ตรงนี้เนี่ยจะเป็นขั้นนะ เป็นขั้นชั้นหนึ่งนะคะเขาจะมีรองเท้าวางไว้เลยตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ จะมีตู้เย็นนะคะ ตู้เย็นเล็กเผื่อใครซื้ออะไรมาก็มาแช่ได้ มีไดร์เป่าผมให้ด้วยนะคะ มีกระติกน้ำร้อนด้วยดีเลยเดี๋ยวเราจะต้มมาม่ากิน <laughs> แล้วก็มีชุดนะคะ ชุดอาบน้ำนะ ให้เรา นี่เดินมา ตรงนี้เฮ้ยแต่นี่ว่าที่นี่เขาทำเป็นจัดเป็นส่วนดีนะ มีที่เก็บของอะไรดีด้วย
ต่อไฟฟูจิป่ะคนตรงนั้นอ่ะ
อ่ะเนี่ย พอเดินมานะคะตรงนี้ก็จะมีโทรศัพท์ด้วย แล้วก็จะมี รีโมทแอร์ วางกระเป๋านี้ได้ แล้วก็ ตรงนี้ก็จะเป็นเตียงนะคะ นอนอย่างนี้หันหัวทางนี้นะ แล้วเดินมาตรงนี้ตรงๆก็จะเจอ วิวแบบนี้เลย
ตรงนั้นใช่ฟูจิป่ะ
ไหนฟูจิป่ะ
ใช่ไหม
แต่ว่าเมฆน่าจะบังอ่ะ
ใช่ไหม
น่าใช่ วิวที่เราเลือกกันคือวิวที่แบบเห็นภูเขาไฟฟูจิไง เนี่ยด้านหน้าตรงเนี้ย มีที่เก็บเสื้อผ้าให้ ไว้แขวนชุดโค้ทอะไรอย่างเงี้ย ก็เดี๋ยวเรามาดูห้องน้ำกัน ห้องน้ำลายประตูห้องน้ำน่ารักจัง อ๋อเป็นแบบพับเหรอ นี่ไง อ๋อแบบนี้ห้องน้ำพับเอา เดี๋ยวเปิดไฟได้ปะ นี่ไง ก็แบ่งเป็นสัดเป็นส่วนเลยนะคะมี
น้ำประปาสามารถดื่มได้ใช่ไหม
ภาษาไทยด้วยน้ำประปาสามารถดื่มได้นะคะ ที่นี่น่าจะมีคนไทยพักเยอะนะ ตรงนี้ก็จะมีปุ่มไว้ control เวลาเข้าห้องน้ำนะ แล้วก็ตรงนี้อาบน้ำได้เป็นอ่างอาบน้ำ โอเคเลยนะ นี่คือโรงแรมที่เราพักนะคะฟูจิซากุระอิน ตอนนี้เรากำลังเดินไปหาอะไรกินกันนะคะ อาจจะมืดหน่อยนะเพราะว่าตรงจุดเนี้ยไม่มีไฟ เดี๋ยวไปดูกันว่าร้านที่จะไปกินเนี่ยคือร้านอะไรนะจ๊ะ เดี๋ยวเราจะกินร้านนี้กันนะคะ เป็นร้านเนื้อย่างชื่อร้านว่ากิวคาคุ ไป คราวนี่ประมาณนี้เลยนะคะ
ออเดอร์กิน10 minute 90 minute
นี่ เป็นไงบ้างพี่ต่อยบรรยากาศร้านดีนะ
อร่อยดี
ไม่ได้กิน กินแต่กิมจิ
บรรยากาศร้านอ่ะก็
เนื้อเป็นไงบ้างอร่อยไหม
ดี ถือว่าดี
กินกันเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ ของลิกกับพี่ต่อย2คน หมดไปประมาณ 1,200 บาทไทยนะ ก็ตกคนละ600 กว่าบาท อันนี้คือแล้วแต่เลยว่าแต่ละคนสั่งยังไงบ้าง แต่วันนี้สั่งกันไปหลายอย่างนะคะ คือกินแล้วอิ่มเลยก็ถือว่าโอเคคุ้มเลยกับการกินเนื้อแบบเนี้ย ก็คือเนื้อเขาอร่อยมากเนื้อแบบหวาน เราจะกลับที่พักแล้วนะคะ ทุกคน ข้างนอกหนาวมาก -2 องศานี่รู้สึก
ไม่แพง
-2 -2
เสียกับลิฟต์คนละประมาณ
600 ก็ตีไป 1,200 เพราะว่าสั่งเพิ่ม
500 ประมาณ 600
ถือว่าโอเคเลย
เราต้องเปิดแมปใหม่แล้วล่ะ
ร้านนี้นะทุกคนอะ ทุกคนอย่าลืมนะ มากินร้านนี้กิวคาคุ ลอง search ดูนะ ปิดเที่ยงคืน